วันนี้ Best Buy Rolex ค่ะ เอาใจคนที่ชอบ Tag Heuer กันบ้างนะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ Tag Heuer Grand Carrera Calibre แปด GMT Automatic Chronometer WAV ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ขนาดหน้าปัด สี่สิบสาม มิลเลยค่ะทุกคน เป็นกระจก sapphire ด้วยนะคะ หลังเปลือยโชว์เครื่อง Automatic Calibre แปด นะคะ วันที่ก็จะเป็นแบบ Big Date เลยค่ะ บอกเวลา GMT นะคะ สามารถกันน้ำได้ลึกถึง หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ตัวนี้นะคะมาเป็นตัวกล่องใบรับประกันของทาง Best Buy Rolex นะคะ เรารับประกันแท้ทุกชิ้นส่วนค่ะ ราคาเบาๆนะคะ เพียงแค่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ ตอนนี้ก็ทักหาทีมงานของ Best Buy ได้เลยที่ Line ไอ ดี ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า สอง เก้า หรือเข้ามาชมของกันก่อนได้เลยที่ Openchat Best Buy Rolex หรือว่า IG Best Buy Rolex ค่ะ